สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกชโรชาจิ๋วนะคะ สวยๆง่ายๆเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นแค่สามเส้นนะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสามเส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้นนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะ เราจะเริ่มนั้นเราจะพับริบบิ้นนะคะเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งนะจับมานะคะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สองเข้ามาแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นะ ดึงให้กระชับเข้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะพับเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เส้นที่สองพับขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สามพับมานะคะ แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ล็อกริบบิ้นแบบนี้นะ เราก็จะได้ริบบิ้นหกเส้นนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะจับเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ เราจะได้ริบบิ้นสามเส้นอยู่ด้านบนนะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดนะคะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่นะ เราก็จะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดนะคะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง นี่นะคะ แล้วเราก็รวบริบบิ้นเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ ดึงให้กระชับเข้ามานะคะ ดึงให้กระชับเข้ามา เราก็จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นนะคะ พาดข้ามสองเส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้ามสองเส้นไป พาดข้ามสองเส้นค่ะ จับพาดข้ามสองเส้นไปนะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นอยู่สองเส้นนี้นะ ด้านบนนะคะ แล้วเราก็จับพาดมานะ พาดมาแบบนี้นะคะ เราก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมานะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองนี่ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราก็ใส่เหรียญเข้าไปในตรงนี้นะคะใส่เหรียญเข้าไปตรงนี้ เสร็จแล้วเราค่อยจับพลิกกลับด้านนะคะพลิกกลับมาด้านอีกด้านหนึ่งนะแล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงให้กระชับนะ ดึงให้กระชับเข้ามาก่อนนะคะ นี่นะดึงให้กระชับค่ะดึงดึงค่อยๆดึงเข้ามาแบบนี้ นี่นะแล้วก็สอดเก็บค่ะ สอดลอดสองเส้นไปนะคะสอดกลับไปเก็บอีกครั้งหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ อันนี้คือเราใส่เหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะจับริบบิ้นมาด้านนี้นะ พับไปด้านหลังค่ะหนึ่งครั้ง แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็สอดเข้าไปค่ะ นี่นะคะดึงมาแบบนี้ พับไปด้านหลัง แล้วก็พับไปด้านหลังค่ะแล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะ พับไปด้านหลังนะคะแล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สอดไป นี่ค่ะ พับไปด้านหลังค่ะแล้วก็พับไปด้านหลังนะแล้วก็สอดลงไป นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะพับไปด้านหลังค่ะแล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะแหวกออกนิดนึงนะแล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ นะคล้องเข้าไปในด้านในนะคะ นะเราก็ดึงค่ะแล้วไล่ดึงลงมา ดึงไล่ลงมาแบบนี้ นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงนะเปิดเส้นนี้ออกนะคะจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะบิดโค้งลงมาแบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ จับบิดโค้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะทำไปเรื่อยๆเลยนะแบบนี้นะคะ ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ เราก็จะจับริบบิ้นพับมาด้านนี้นะคะ แล้วก็พับลงมาบิดม้วนอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ ข้ามเส้นนี้มานะ แล้วเราก็มาสอดอีกรูหนึ่งนะคะ ข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะ ค่ะ แล้วก็บิดม้วนมาแบบนี้ พับมานะ แล้วก็บิดม้วนมา แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ พับมานะ บิดม้วนมา แล้วก็สอดเข้าไปในรูในเส้นด้านในนี้นะคะ แล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่างนะคะ นะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนนี่ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะ ได้แบบนี้แล้วเราก็เปิดเส้นนี้ออกนะคะ เราจะพับมาด้านนี้ บิดลงมานะคะ แล้วก็สอดลงไป นะคะ แล้วก็ดึงลงมา พับมา บิดม้วนลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดไปค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับกลับขึ้นด้านบนนะ สอดกลับขึ้นไปค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไป ทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นตรงนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นที่เหลือนี้นะ เราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ นะคะ ต่อมานะเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะ สองเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ นี่นะ อันนี้เราตัดมายาวเกินไปนิดนึงนะคะ เราอันนี้เพื่อนๆตัดมาแค่ สามสิบห้า นะคะ นี่นะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ นะ แล้วก็พับมา บิดม้วนมาค่ะ ทำเป็นกลวยเหมือนกลีบบัวนะคะ นะ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับกลับขึ้นไป นะคะ แล้วก็พับมาแบบนี้ แล้วก็บิดม้วนมา นี่ค่ะ นะ แล้วก็สอดใต้เส้นนะคะ ใต้เส้นสีขาวนี่นะ สอดกลับขึ้นไปนะคะ ดันไว้นิดนึง แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลย นี่ค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป แบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะเหลือปลายไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นตอนสอดเก็บนะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ พับกลับขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลย นี่นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกชโลชาจิ๋วนะคะของเรานะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ